ส่วนประกอบของเราก็มีปลา
น้ำพริก
มีปลาใส่ปลาเลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
มีปลา อันนี้ปลา2 โลนะคะ ปลา2 โล
อุ้ย
เพื่อเนื้อห่อหมกจะได้ฟู
อ๋อ ถ้าใส่ไข่
ใช่
ฟู
จ้ะ ฟู กะทิ
คนไปก่อนคนไปก่อนให้เข้ากันก่อนเดี๋ยว
กะทิใช้ปลา1 โลกะทิ2 โลนะคะ
พอดีอยู่ไกลอะค่ะ ก็เลยต้องตั้งดังๆ ใช่ใช่